สวัสดีครับเพื่อนมิมาแนะนำท่าสควอตครับ ผมเรียกว่าสควอชลิงนะครับ มีการเพิ่มท่าทางนิดหน่อยครับ ทำท่าสควอตเดิมครับ คือการที่เราย่อตัวลงไปครับ สักสิบวิแล้วก็ขึ้นมาครับ ดูนะครับ นับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ครับ ขึ้น ครับ ท่าสควอตเพิ่มคือว่าท่าสควอชลิงครับทำนี้นะครับ เราก็ย่อไป แล้วก็ใส่ตัวไป ใส่ตัวไปมาเหมือนลิงอ่ะ ครับนี่ท่าสควอชลิงผม แล้วลองแบ่งแขนได้ครับนี่สควอชลิง การทรงตัวนะครับนี่สควอชลิงครับ ครับให้เพื่อนสังเกตช่วง เท้าผมเนี่ยเมื่อก่อนช่วงแรกเนี่ยส้นมันจะลอยนะครับตอนนี้คือส้นมันเรียบพื้นแล้วครับ ทำท่านี้บ่อยมาช่วยได้นะครับเมื่อก่อนจะลอยครับเพราะเราเก่งเยอะนะครับ ครับตอนนี้ส้นมันติดพื้นนะครับ ลองดูครับเพื่อนครับท่าสควอชลิงครับช่วยการทรงตัวได้ ดีครับการที่เราเหยียบน้ำหนักเนี่ยทำให้ขาเราเริ่มแผ่ ง่ายขึ้นครับ ลองดูนะครับขอให้เพื่อนดีขึ้นทุกคนนะครับสวัสดีครับ